สวัสดีครับนี่กับผม SunWaltz Shoutcaster นะครับ ตอนนี้ไลฟ์อยู่ในเอ่อ YouTube นะครับ แล้วก็ Facebook ของ SunWaltz Shoutcaster นะครับ วันนี้ เกมเกมเกมเพิ่งเปิด เกมเพิ่งเปิดผมก็เอาแล้วนะผมก็เอาแล้วนะครับเอ่อมีคนอันนี้มาอยู่เกมกับ Tower Fantasy นะครับ Tower Fantasy นะก็เดี๋ยวมาเปิด Gacha กันนะครับพี่ก็บอกว่าคริสตัลดำหลังตู้เอ่อรีวิวมาเขาบอกว่าอย่าเปิด Gacha หลังหายากใช่ไหมอ๋อโอเค แต่แรกๆคงต้องเปิดก่อนเลยเนาะนะ <laughs> อันนี้เปิดไปแล้วเอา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 อะไรก่อนดีวะเอาคริสตัลดำก่อนไหม เออเอาเอานี่ก่อนก็ได้อ่ะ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 อ๋อนิวเคลียสแดงคริสตัลฟ้านี่คือมันเป็นคริสตัลเติมเงินบ่ เออไม่ดีคริสตัลฟ้าน่าจะเป็นคริสตัลในนี่เว้ยคริสตัลคริสตัลไอเนี่ยคริสตัลที่แบบคริสตัลแถมอะผมเรียกไม่ถูกอะเรียกว่าอะไรดีวะเออเออเกมมันยั่วเกมมันยาวใช่ มา อันนี้แปดสิบใช่อ่ะมา กดทีแรกแล้วออกเลยนี่ก็คือปิดปิดนะครับผมเออบอกเลยมันไม่ออกหรอก อ๋อคิดว่ามีตู้ตัวพิเศษใช่ไหมโอเค โอ้เกมมันอลังการมากแต่อันนี้คือเกลือนะครับ อันนี้คือเกลือแน่นอนนะครับอาจารย์ อันนี้คือเกลือแน่นอนนะครับสีม่วง เอออันนี้อันนี้เกลือนะครับเกลือจัดจัด นะน่าจะออกซิมูลค่า เอส อาร์ นะอันนี้ มันการันตีอยู่แล้วปะ ม่วงอ่ะใช่ไหมเออ นี่ไงซิมูลค่าออกเงาสายฟ้า น่าจะข้ามละอ่ะอันนี้ ใช้นิวเคลียสพันห้าร้อยคริสตัลดำคือคริสตัลดำมัน มัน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 ใช้ไอ้นี่แลกได้ไหมผมเช็คแป๊บนึงนะ แสดงว่าคริสตัลคริสตัลฟ้าเนี่ยมันเหมือนเป็นคริสตัลไอ้นี่ เอ่อไอ้แทเนียมธรรมดาเนี่ยมันน่าจะไป อ๋อเมื่อกี้มันพันมันเก้าร้อยใช่ไหม เออมันเหมือนแบบมันเหมือนเป็นคริสตัลไอ้เนี่ยมันเหมือนเป็นคริสตัลเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนแบบคริสตัลคริสตัลลองลองลงมาเรียกไม่ถูกอ่ะเออแต่มันจะขายมันจะซื้อตรงไม่ได้เหรอวะใช่ไหมเหมือนมันซื้อตรงไม่ได้เนี่ยอาจารย์ เนี่ยถ้าซื้อตรงมันต้องเป็นคริสตัลฟ้านี้เท่านั้นเว้ย เออโอเค ตามนั้นดังนั้นก็ผ่านอันนี้ก่อนแล้วกัน บัตรกำนัลพิเศษได้อะไรด้วยเนี่ย เออสั่งซื้อไม่ถึงตู้จำกัดจำนวนบัตรกำนัลพิเศษคืออะไรไม่รู้กดก่อนแล้วกัน นะเมื่อกี้โลสิบโลแรกก็เรียบร้อยนะ สิบโลแรกก็เรียบร้อยเจิมเจิมไปเออเงินยังไม่เขาเรียกก็ยังไม่เกลือเอ้าพูดได้ดีนี่เออพูดได้ดีนี่ พูดได้ดีนี่นะก็กดออกดิก็ต่อดิ <laughs> แล้วก็ต่อดิครับ เอออันนี้นี่ ฟ้าล้วนปะครับ อันนี้ฟ้าล้วนนะครับเอานี้ม่วงมันมันน่าจะการันตีม่วงเนาะเออน่าจะการันตีม่วง เออมันการันตีม่วงแหละ มันการันตีม่วงแหละ เออการันตีม่วงแหละ ไง ได้ตัวอะไรมา คาถารอยแผลเหมือนฮิววะเออน่ารักดี น่าจะได้ตัวเดียวอ่าออกตัวเดียว โอเค เอ่อตอนนี้เอ่อมีเจ็ด โอเค มาเดี๋ยวกดเพิ่มแป๊บหนึ่งนะ ทุกคนผมกดเพิ่มหนึ่งนะเมื่อกี้มีเจ็ดใช่ป่ะอ่ามีเจ็ด คืออยากเก็บเพชรดำไม่เหมือนกันนะแต่ผมว่าไม่ได้เก็บหรอกเชื่อป่ะเออเชื่อป่ะไม่ได้เก็บหรอกเออเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็กดหมดอะ <laughs> เดี๋ยวก็กดหมดอะนะครับเดี๋ยวก็กดหมดอะครับผมเออเดี๋ยวก็กดหมดอะครับเอาจริงป่ะ บอกไม่กดไม่กดอะเออบอกไม่กดไม่กดไม่เอาอะไม่กดหรอกเออไม่กดหรอกไม่กดหรอก นะไม่เชื่อไม่เชื่อ <laughs> ไม่เชื่อหรอกไม่กดอะ <laughs> ไม่กดหรอกไม่กดหรอกเออ อยากรู้ว่าแดงออกมาเป็นไงอ่ะมันมันต้องแดงหลังจากนี้ป่ะหรือมันจะม่วงมันมันอันนี้ก็น่าจะแดงอันนี้จะม่วงละอ่านี่ม่วงละ อยากรู้เหมือนกันไม่เคยได้แดงไงเออยังไม่เคยสัมผัสเออยังไม่เคยสัมผัส ครับเอาละ Gacha มันล่อผมแล้ว <laughs> มันจะเอาตั้งแต่วันแรกเลยว่ะ เอาไงดีจานเกมมาเล่นผมแล้วว่ะ อันนี้ตัวเดิมนะมันน่าจะไปปลดไอ้นี่ได้ใช่ไหมตัวซ้ำมันน่าจะไป เนี่ยได้เอ็กโคมาเอาน่ามันน่าจะไปแบบเอาเอาไปปลดให้มันเก่งขึ้นได้อะ โอเค อันนี้สี่สิบ มาไหม ยังไงอะไรยังไง เมื่อไหร่จะแดงออกเนี่ยถามจริง แต่มันก็ไม่ได้ออกง่ายป่ะ ศูนย์จุดสาม เอง เออทำ ซี หก อ่ะใช่ใช่ใช่มันก็ต้องเอาเอาเอาตัวซ้ำไปทำ C เนาะ ใช่ใช่ผมลืมลืมผมลืมชื่อมันเรียกอะไรเพราะตอนตอนเกมตอนตอนเกม G แล้วเรียกเกม G แล้วจะได้ไม่หลบหลบประเด็นดราม่าเออเกม G อ่ะเกมเกนอ่ะ เออตอนนี้บ่อยจังแต่ก็ดีนะเอาไปเอาไปปลด C คือตอนเกม G อ่ะผมเล่นไม่ค่อยเยอะเออแต่ผมเอาไอดีผมให้แฟนเล่นไปแล้ว อืม หนึ่งม่วงโอ้โหอย่างแห้ง แห้งจัดจัด เอ่อตอนนี้ กดไปแล้วพอสมควรนะ แป๊บหนึ่งมันจะมี คือตัวละครหน้าตู้มันน่ารักเลยเอาจริงดูดีมากดูดีมาก ก็เลยอ่ะซะหน่อยซะหน่อย อันนี้เหลือแพ็คอันนี้สามพันสองแต่ผมกดไม่ได้แล้วเออสงสัยการันตีแล้วอาจารย์ ตอนนี้ผมมีเท่าไหร่วะ มีอยู่หกกดสี่ อ่ะมันเริ่มแล้วนะมันเริ่มเลื้อยแล้วนะ เริ่มรับตัวละครรับยังในจดหมายจดหมายยังครับผม จดหมายมันอยู่ตรงหน้าไหนนะเดี๋ยวผมเช็คแป๊บนึงนะ จดหมาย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  นะหาจดหมายกันจดหมายมันอยู่ตรงไหนนะ กำลังหาจดหมายอยู่ นะหาจดหมายแป๊บ จดหมายตามปกติมันน่าจะอยู่แถวแถวข้างซ้ายปะแต่เปิด Gacha ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเปิด Gacha ไปก่อน เออโอเค นะ สุ่มต่อ อันนี้ห้าสิบละ ห้าสิบไปนะ นี่จะต้องล้างถึงตรงนี้เหรอวะเนี่ย กลิ่นล้างแรงมากเลยกลิ่นล้างตู้แบบแรงจัดๆ อ่าม่วง หนึ่งม่วงรัวๆเลยนะเอาเอาเอาหลายๆม่วงหน่อยก็ได้นะเออเอาหลายๆม่วงก็ได้นะเอาจริงไม่ต้องม่วงเดียวก็ได้นะ <laughs> ขอหลายๆม่วงหน่อยอ่าอันนี้ตัวมาอัพซีนะครับ ตัวซ้ำตัวซ้ำก็โอเคนะก็ได้อัพซีนะครับ โอเคแหละมาซ้ำๆบ่อยๆก็ไม่ไม่ไม่แย่ไม่แย่ อาวุธออก หนึ่งม่วงอีกแล้วเหรอ หนึ่งม่วงแน่เลยจริงด้วยโอ้ยเกมมันเอาหนักว่ะ <laughs> เกมมันล่อผมแล้วว่ะ <laughs> จะการันตีแล้วนะเออจะการันตีแล้วนะ อ่ะ ทีปุ๊บกดซื้อแป๊บหนึ่งของเสบียงรายวันอ๋ออันนี้ไม่มีอะไรปะอันนี้รับของแล้วก็ ผมว่ามันเล่นผมแล้วแหละจริงๆจริงๆนะ ว่าผมโดนแล้วแหละ กดทีละสิบนะ กดทีละสิบนะกดทีละสิบนะเออกดทีละสิบไปก่อนนะเออกดทีละสิบไปก่อน <laughs> ผมว่า โอกาสการันตีนี่คือแบบมาเต็มเนี่ยคือผมการันตีอยู่แล้วเว้ยแต่มันการันตีแบบสูตรไหนดีกว่ามันจะก่อนการันตีหรือเปล่าแค่เด็ก อยากรู้ว่าสีแดงๆมันเป็นยังไง สีแดงๆอ่ะ ม่วง ม่วงรัวๆเลย แต่ขอแบบม่วงม่วงเบิ้ลได้ไหมอ่าตัวใหม่มาจอมทุบไม่มีใครอยากโดนค้อนนี่ทุบเออกูก็ไม่อยากโดน <laughs> เฮ้ยยังยังคงสถิติสิบโลหนึ่งม่วง สิบโลหนึ่งม่วงรัวๆอยู่นะครับเป็นโรคไตงานนี่แหละ <laughs> ไตจริง เอาสองม่วงมาหน่อยก็ได้แหมเออแบบหนึ่งม่วงแง่งๆ ผมว่าหนึ่งม่วง เฮ้ยสองม่วงมาว่ะ ฟืนทำลายล้างโอเคเออให้มันออกอย่างนี้หน่อยสองม่วงสองม่วงหน่อยจาน อ่ะกดตรงนี้ได้เลย เอามาเร็ว แดงหน่อยอย่าให้ล้างเลยจริงล้างเกมอื่นไปแล้ว แดงมาหน่อยแดง ม่วงอีกแหละ <laughs> มั่วอีกแหละ โอ้โหผมว่าผมโดนแล้วว่ะผมว่าผมโดนการันตีแล้วแหละ แม่งเอ้ยการันตีแม่งทุกเกม ชัวร์แล้วแหละล้างแล้วแหละ กี่ม่วงม่วงเดียวตัวใหม่ธนูขนในติงเกลโอเค นี่ก็ล้างแล้วนี่ <laughs> ล้างแล้วนี่หว่า อันนี้มันออกอยู่แล้วนะอาจารย์มันล้างแล้ว อันนี้อ่าได้ดูตัวแดงได้ดูตัวแดงได้ดูตัวแดง เออใช่แปดสิบล้างนี่ก็นี่ก็น่าจะแปดสิบพอดีป่ะ เนี่ยอ่ะแดงอ๋อแดงเป็นอย่างนี้นะน้องๆเออแดงเป็นอย่างนี้นะ เออเกมนี้มันล้างแปดสิบอ่ะ เกมนี้มันล้างแปดสิบอ่ะ ล้างไปแล้วหนึ่งดอก <laughs> คิดว่าสนับสนุนเกมสนับสนุนเกมเออถ้าได้มันก็โอเคเว้ยถ้ามันออกออกอะไรมาก่อนก็โอเคแหละขอให้มันออกมาแบบดีๆหน่อยก็ได้แหม ไปหนึ่งม่วงหนึ่งแดงไป อ่าสวยหนึ่งม่วงหนึ่งแดงอ่ะตัวซ้ำมาโอเคอัพสี่ เฮ้ย หลุด rate วะนี่ หรือสอง เอส อาร์ โอ้โหมึงเอากูหลุด rate ด้วย สมกับเป็นราชาจริงๆ แค่ ยังจะมาหลุด rate กูอีก โอ้ กูถามจริงเถอะนะกูถามจริงเถอะนะ โอกาสเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออเดี๋ยวก่อนนะ เอส อาร์ สองเปอร์เซ็นต์ อะไรวะเนี่ย แต่ไม่รู้ตัวมันเก่งป่ะนะเดี๋ยวเราไปลองดูแต่แบบ ก็หลุดเออมันไม่การันตีไม่ไม่ไม่การันตีเขาเรียกข้างหน้านะเออมาถึงก็หลุด rate ไว้ก่อนเลยแต่ตัวที่ได้ก็น่ารักดีนะ
Looking for me?
เออก็ก็นอนดีอ่ะเออก็นอนดี
Yeah, let's go.
เออก็น่ารักดีนะเออน่ารักดีครับแต่ว่า หลุด rate เดี๋ยวมาดูตัวที่ได้กันนะดูตัวที่ได้กันเออได้ตัวนี้มาใช่ไหมก็มีตัวนี้ เนี่ยนะ ผมจะก้องก้องเลยนะผมจะก้องก้องเลยนะผมจะงงงเลยนะเอ่ออัพอาวุธ อัพเกรด เสริมพลังอ๋ออาวุธก็แยกอาวุธเนาะ
Are we starting a new
ผมกำลังดูว่าปลด C ยังไงนะเออขอดูแป๊บหนึ่งปลด C ปลด C
Are we what? Are we
ผมได้ตัวนี้ซ้ำมาเยอะๆใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง นะ แต่เอาแต้มบนไปซื้อได้นะครับ ร้อยยี่สิบเอาไปแลกหน้าตู้หรือเปล่ามันเหมือนจะมีไอ้นี่อยู่นะมันจะมีตัวเขาเรียกว่าไง มันจะมีร้านค้าอาวุธอยู่อะ เนี่ย อ่ามันจะมีร้านแต้ม ร้านค้าอาวุธพวกนี้อยู่อะแต่ผมไม่แน่ใจนะมันอะไรยังไง โอเคพิเศษ ร้านเมื่อทองเปลวเพลิงอ๋ออันนี้มันแลกร้านแลกของเฉยๆเนาะอันนี้ไม่ไม่ไม่น่ามีอะไรแต่ว่ามันน่าจะมีแต้มนี่ไงแต้มไปในทองเพลิงเกิดใหม่สั่งซื้ออาวุธที่มีนิวเคลียสสีแดงเนี่ยมันมีมีแต้มนี้อยู่เออมีแต้มนี้อยู่ มันก็เหลืออยู่หน่อยหนึ่งนี่หว่าจาน ไม่ไหวแล้วว่ะขอสักตั้มเลยฟังไม่ไหวแล้วว่ะ ไม่ไหวแล้วว่ะขออีกทีนึงว่ะหงุดหงิดว่ะ เดี๋ยวก็อันนี้ไม่ออกอยู่แล้วมันไม่ออกอยู่แล้วกดทีนึงก็ไม่ออกอยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ อะไรวะกดเล่น เฮ้ย ต้องให้ด่าใช่ปะ ต้องให้ด่าใช่ปะ ต้องให้ด่าใช่ไหม แบบเกมกากอะไรเงี้ย <laughs> ต้องให้ด่าเดี๋ยวก็หลุดเลนอีกอะเดี๋ยวก็หลุดเลนอีกอะ เฮ้ยเกมมันรักผมแล้ววะเกมมันรักผมขึ้นมาแล้ววะ อยู่ๆก็รักผมขึ้นมา รักมาแล้วสินะ อันนี้ตัวสามโอเค อะไรอะ มันหลุดเลท rate up มึงมีจริงไหมเนี่ยกูถามจริงเถอะ กูถามมึงจริงๆ rate up มึงมีอยู่จริงไหม กูจะเอาตัวหน้าตู้วะโล คือชอบตัวข้างหน้าเว้ยตัวมันสวยนะบอกว่าอาจารย์ แล้วอะไรมึงวะเนี่ย แต่มันออกมาไวแต่มันออกมาไวมันออกมาไวอย่าไปอย่าไปด่ามันเยอะอย่าไปด่ามันเยอะเออมันมันออกมาไวมันออกมาไวก็ดีแล้วเออมันออกมาไว เฮ้ยตัวนี้โอเคผมเห็นใน trailer มันมันเท่ดีมันเท่ดีผมโอเคนะผมโอเคตัวมันแบบดูเกาๆดีเออนี่เออใช่ตัวตัวมันดูแบบเบียวๆเกาๆดีอ่ะ เออโอเคกระเป๋าเป้มันน่าจะเอาไปบวกได้ใช่เนี่ยนะ โอเคเดี๋ยวผมตัดหน้ากาชาก่อนสรุป เท่าไหร่นะเก้าสิบโล สองแดงไม่เลวไม่เลวผมว่าผมดวงดีแล้วผมดวงดีแล้วไม่ไม่ไม่แย่แต่แม่งหลุด rate นะครับผมเออหลุด rate นะครับแต่อย่าไปอย่าไปว่าเยอะอย่าไปว่าเยอะมันมันมันออกให้ดีแล้วไปด่ามันเยอะนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวรอบหน้ากาชาจะมาเป็นตัวอะไรนั้นนะครับแล้วยังคงจะความเข้มในการหลุด rate อีกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้าครับผมนะสำหรับใครที่ดูในไลฟ์อย่าเพิ่งไปไหนนะครับผมเดี๋ยวตัดในวิดีโอก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ เกมดีเกมที่เรารัก เกมที่หลุด rate ไงล่ะ